Let's destroy them.
สวัสดีค่ะ อาชิเตรุโยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นวันละค
หำตกใจหำแช่แข็ง
อีมีนมาคนเดียว เอาอีมีนมาคนเดียวไม่มีการลุม
Don't care เชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด
เพชรเห็นเพชรแทงเบี้ยเห็นเบี้ยเตะปากนะจ๊ะบอกก่อน
Hi everybody.
ไม่รู้อะไร
หำตกใจหำแช่แข็ง
ไปด้วยสุรัตน์วิภาวดีถูกทิ้งติด
ไม่ต้องดัดจริตเสียง
อีดอกทองอีสัตว์อีเหี้ยสัตว์ ใส่หัวไป
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับหัวดอมึงหยุดนะคะ หยุด
อย่าท้อนะ อย่าร้องไห้อย่าเศร้านะคะ อันโตแล้ว
เราไม่ใช่กระเทย เราเป็นผู้หญิง
หำแช่แข็งหำตกใจ
ว่าร้านอีทิปเรื่องการทำผมการทำสีแฟชั่นอะไรมันก็เป๊ะปังอลังมีอยู่แล้วนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หนูหนูช่วยป้าหน่อยลูก อีทัศ อีเหี้ย
เดินเดิน
มึงเป็นบ้าอะไร
หำตกใจหำแช่แข็ง
มาสิไม่เหนื่อยกูสู้ได้
หำตกใจหำแช่แข็ง
มาสิ
โง่ อุทัยเทวี อุทัยเทวีเยี่ยมเหรอ
หำแช่แข็งหำตกใจ
โง่อีเนี่ยชอบขายข
รู้ไหม ใครฆ่าอาริยา
ใครที่มังเป็นคงทามก็ให้ไปหักคอคงทาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
เตาแหลม
มันทุเรศไหมอ่ะ แก่ป่านนี้แล้ว
ำอีเหี้ย
หำแช่แข็งตกใจ
ไงล่ะ
เพชรยังไงก็จะต้องเป็นเพชรอยู่วันยังค่ำนะคะ เพชรเคยเป็นเพชรยังไง เพชรก็จะเป็นเพชรแบบนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะคะ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
ทำมือหน่อยค่ะ มาเอาอะไร
มากับอีปากเบี้ยวเนี่ย แม่สวยเหมือนเพชรปากปลาร้าอย่านะอย่าเอาฉันไปเปรียบกับอีเพชรนะ พูดนี้ต้องสัตยายเยอะกว่า รำคาญกระเทย
แค่บอสตันกระจอก
โง่
นี่นะคะ เฮ้ยเหนื่อย
เท่เลย